สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้ว เอาขนมมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ เป็นขนมของคนสกอตนี่แหละค่ะ ขนมหวานอีกแล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็จะมีแต่ขนมหวานนี่แหละค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ขนมกินเล่น ขนมของว่างแบบนี้นะคะ แต่เมื่อคราวที่แล้วนะคะ คลิปก่อนเนี่ยนกได้พูดถึง Tunnock's
Tunnel.
Tunnock's ในคลิปก่อนนกได้พูดถึง Tunnock's เวเฟอร์คาราเมลนะคะ ไปแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นบริษัทเดียวกับที่ทำขนมในวันนี้ที่นกจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือเมื่อคลิปก่อนที่พูดถึง Tunnock's เวเฟอร์คาราเมลเนี่ยเขาผลิตตัวนั้นนะคะ เป็นชิ้นแรกๆนะคะ เป็นขนมชิ้นแรกๆ ในปี 1947 แต่ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ แต่ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ แต่ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกหลังจากเวเฟอร์ตัวนั้นนะคะ เนื่องจากว่านะคะ เวลาที่เราขายดีใช่ไหมคะ เราก็จะต้องคิดค้นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมานะคะ คุณโทมัสเนี่ยสั่งการให้ ลูกๆนะคะ คิดผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาเพื่อบริษัทนะคะ คนที่คิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาก็คือคุณหลานนะคะ เป็นคุณหลานของคุณโทมัสนะคะ ได้คิดตัวนี้ขึ้นมาโดยที่ตัวนี้ทำมาจากมัชเมลโล่นะคะ หรือที่เรียกว่าอิตาเลียนมาแรงนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็อยากจะลิ้มลองกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนกให้ดูรูปกล่องนะคะ ผลิตภัณฑ์ นี่ค่ะ กล่องนี้จะมี 6 ชิ้นนะคะ เรียกว่า tea cake นะคะ ตอนแรกนกก็งงมากเลยอะไร tea cake คิดว่าจะเป็นเค้กที่ไว้กินกับน้ำชานะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เห็นเยอะๆก็คือตอนโรงเรียนมีงานนะคะ ถ้า มีเด็กๆอย่างนี้นะคะ ก็เด็กก็จะได้กินในช่วงเวลานั้นนะคะ ปกติโรงเรียนก็จะไม่อนุญาตให้มีขนมหวานนะคะ แต่ คุณจะได้เค้กนี้แหละ เด็กๆจะปลื้มมากในช่วงคริสต์มาสนะคะ นี่นะคะ มาดูกันเลยค่ะ 1 กล่องมี 6 ชิ้นนะคะ ลองดูนะคะ นี่สวยไหมคะ ลองดูอีกทีค่ะ นี่นะคะ นี่สวยไหมคะ เห็นไหมคะ จะเห็นว่า Tunnock's ช็อกโกแลตมาโลนะคะ ข้างในจะเป็นมัชเมลโล่นะคะ เคลือบด้วยช็อกโกแลต มาตื่นเต้นกันแล้วใช่ไหมนี่นะคะ เหมือน เวเฟอร์เลยก็แค่แกะซองออกมานะคะ กินง่ายพกง่ายนะคะ ถ้าอยากจะมาแคมปิ้งหรือว่าอะไรนี่นะคะ เป็นขนมตอนเช้านะคะ หรือว่ากินกับชาก็ได้แหละเนาะ น่ารักไหม มาดูนะคะ อือหือ หอมไหมเอ่ย ข้างในนี้เป็นมัชเมลโล่นะคะ แล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลต อยากจะแชร์กับทุกๆคนมากเลยนะคะ พูดถึงโอเคเลยนะคะ อย่างที่เคยบอกไปนะคะ นกก็ไม่ได้เป็นคนที่ชอบ กินขนมหวานพวกนี้หรือว่า ช็อกโกแลตมากมายนะคะ แต่ว่า โอเคนะคะ 1 อันพอได้เลย มันไม่หวานเกินไป มันดูเหมือนจะหวานเกินไปเนาะ แบ่งแล้วกันนะคะ ไม่ต้องอิจฉาอ้าม โอ้ ดูสิคะ อันนั้นไม่ใช่น้ำลายนะ <laughs> ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะ เลียข้างในออกมาก่อน <laughs> เอ้า พูดความจริงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบช็อกโกแลตนะคะ ก็ จะใส่ปากเข้าไปในคำเดียวแล้วก็หมดหายไปเลย นะคะ ละลายในปากหายไปเลย แต่นกไม่ได้นกต้องกัดนะคะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ กิน1ชิ้นนะคะ ปั่นจักรยานไปได้อีก2กิโล โอเค อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ จนจบนะคะ อย่างไรแล้วนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ